กิจกรรมความเพียรกิจกรรม กิจกรรมความเพียรห้าสวดครั้งที่สิบสองวันที่สามธันวาสองห้าหกเจ็ด เฟซบุ๊กอย่ามองหน้ากูรหัสสมาชิก 096 บทที่ห้า เอวันเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสักเคนะสัตถิงปัจจมัตเต หิหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะรันหันเตหิทัสสังหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ถันสนายะภิกขุสังฆจะ อะทโถจะตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทโหสิ อะยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสเคนะ สัทธิปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนานะยังภิกขุ สังฆจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะอะอุ อะอุสังอุสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามติ อัตโถตาเทวตาเสยาธาปินามะ ภลวาปุริโต สัมมิชิตังพาหะวะสัมมิชิตังวา พาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตลาหิตาภควันโตปุระโตปาตุละหังสุอัตโถตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอบาสิ เชตวาชีรังเชตวาปรีคัง อินทาลีคังโหจะ โหหัจจะมเนชาเตจรัตติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโทอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคามิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริ ปูเรสันตีติ อะถะโถ ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเว ทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะเยปิเต ภิกขเว อเหสุงอตีตมัทธานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตะปะมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะธาปิไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัทธานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตปะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิกิติยัสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะ สาธุกังมนสิกถะกโรถะ ภาสิสามิติ เอวัมพันเตโข เตภิกขุภะคะวันโตปัจจะโสสุง ภะคะวาเอตะทะโวจะ สิโลกามนุษย์กันสามิยันตะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคันพลังปะหิตันตาสมาหิตาภูทูเฮสีหาวะลันสินา โลมะหังสาภิพุโนโอทาตมัสสาสุตะ สุทธาวิปสันนมะ นาวิลาพินโยปัจจะสเตยันตวาวเนกาปิลวัตเวตโตอามัญญติ สัทธาสวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานตะภิกขโวเตจะ อาตปมะกะกุงสุตวาพุทธสาสะพุทธสสาสนังเตสัมปาตุละหังญาณัง อมนุสสานัง อมนุสสานังทันสนังอเปเกสะ ตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานังมัตตสุงอเปเกนัตตะมันทักขุงทิสาลับสัพพาพุทธาอะหุงตัญจะสัพพังอภิยายะววิขิตวานะจักขุมาตโลอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตา วิชานัถะภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุปโส สัตตะสหัสสาวายักขาภุมมากาปีละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ชะสะหัสสา เหมะวตายักขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโหสะสะ หัสสา ยักขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตมันนะวันโตยสันสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตมันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชา คะหิโกเวทปุรัสสะนิเวสนังพินโยนังสัตตสหัสสะยักขานังปาลิ รุปาสติกุมพิโลราชาคะหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมัจจะทิสังราชา ทะตะรัตโถปสาสติขันธพานังอาธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปีตัสสะพะหโวอินทนามามะอันปลาอิทิมันโตชุติมันโต มันนะวันโตยสันสิโนโมทามานา อภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปีตัสสะพะโวอินทนามามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตมันนะวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัญชิมัจจะทิสังราชาวิรุณปโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสันสิโส ปุตตาปีตัสสะพะโวอินทินามามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตมันนะวันโตยสันสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตตรัจจะทิสังราชากุเวโรตัตปะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปีตัสสะพะโวอินทนามามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตมันนะวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทะตะรัตโถทิขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรุณปโกกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทัตละมานาอัตทังสุวะเน กาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวาจนิกาสถามายากุเนนถุเวเนนถุวิตุจะวิตุ โหโตวิจะวิตุโตสหะ จันทโนกามาเสโถจะกินนุมัตถุนิมัตถุจะปนาโทโอปมัจโจ จะเทวสุโตจะ มาตาลิกินตะเสโนจะขันธโพนะโหราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชโนขันธปาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาสภานาคาเว สาลาสหัตตชกา กัมพะลันสตะลาอาคูปายาคาสห ญาติพิยามุนาตถะรัฏฐาจะอาคูนาคายสันสิโนเอลาวโน มหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสา หะลันติทิพาทิชาปะขิวิรุณทจะขูวิ หาสยาเตวนะมัชฌะปตตาจิตราสุปนาอิตาเตสนามัง อภยันตาอภยันตทานาคราชา นะมาสีสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิ อุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารนังมะกังสุพุทธัง ชิตวาวชิรหัตเทนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโลวาสวันเสเตอิทิมันโตยสันสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนะมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรจะนามกาสันนิยนิตวาภลิงเสนังลาหุพันธ มุ ปาคะมุมุง สมโยธานิ พระทันเตภิกขุนางสมิติงวนังอาโปจะเทวาปะทวีเจปะทวีจะเตโชวายโย ต ถาคะมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะ ยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันิโนอิทิมันโตจุติมันโตมันนะมันโตยสันสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนางสวิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะ ทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคู ปุลักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานาคตานิปุลักขิตวาอาคูมัทธปะ ลาหกาวะสูนังวัสโวเสโทสักโกปาคาปุริทโถทะเสเตทะสทากายาสัพเพ กายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตมันนะมันโตยสันสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวาชมะคสิลิคาลิวะอะลิตกาจะโลจาจะอุมาบุปนิปาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอุจุตา จะ อเนชากาสูเลยะลุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสตมาขิทธาปาทุสิกาอาคูอาคูมโนปาทุสิกา อะถาคูหาลโยเทวาเย จะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสันสิโนสเสเตทัสทากายาสเพมานัตวันมานัต ตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตมนะวันโตยสันสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอารุณาอาคูเวนัสสะสหะโอตะไตโอตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามตาหาราชคามิสกาจะ ยสันสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตมันนาวันโตยสันสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุติตายามากัตละกาจะยสันสิโนละพิตกา ลามะเสฏฐาโชติมานาจะอาสวานิมาลนติโนอาคูอะถาคู ปะนิมิตาทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สัตเตสัตเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สะทิสาสหปวุฒชาติ มะคีลังโอทะ มะคีลังโอทตินะมะสาสวังทะเข โมตะละตังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพมมาปามะโตจะปุตาอิทะมะโตสห สนังกุมาโร ติสโส จะโสปาคะ สมิติงวนัง สหัสพัมมา โลกานังมหาพัมมาพิติรติอุปันโนชุติ ชุติมันโตพิสมากายโยยะสันสิโสทะเส ทะเสทะ อิสลาอาคูปัจเจกวะ สวัตติโนเตสัจจะมัจจโตอาคาหาลิโตปาริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเก มาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะ กันกันหัสสะสะมะทิยัง กันนะหัสสะมะทิยังเอถะ คันนะหะทะ พันธะทะราเชนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตัทธะ มหาเสโนกันนะหะเสนังอิเปสยิอิเปสยิ ปานินา ตะละมาหันจะสลังกัตวาเพ ระวังยะถาปู ปาวุสโถเมโถธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวันติสังกุนโท อะสะยังวาอะสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิยายะวะขิตวานะจักขุมาอัตตะโต อามัตตยิสัทธาสาวเกสาสเน ละเตมะละเสนาอภิกันตาเตวิชานตะภิกขโวเตจะอาตะมะกะรุสุตวาพุทธังสสาสนัง วีตะละลาเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิ อัจฉยุงสัพเพวิชิตสังคามา พยาติตายสัสสิโนโมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตา